คลิปนี้เรามาดูอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก วัดโบสถ์ก็เป็นอำเภอใกล้อำเภอเมืองนะครับ หลักๆก็ทำที่ทำนา เพราะเป็นที่ราบลุ่มอุดมสมบูรณ์ มีแม่น้ำ แควน้อยนะครับ มีเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนที่อำเภอวัดโบสถ์ ก็เป็นอำเภอที่อุดมสมบูรณ์ครับ ทำนามีโรงสีเยอะแล้วก็ ชุมชนอยู่เป็นกลุ่มๆ อำเภอวัดโบสถ์ก็ราบที่ราบเลยครับ ไม่มีภูเขาครับวัดโบสถ์ นี่ครับถนนก็ เราจะเดินทางไปจังหวัดอุตรดิตถ์ อีก 84 กิโลแล้วก็ จะผ่านอำเภอวัดโบสถ์ก่อน เห็นโกดังใหญ่ข้างหน้าคือโรงสีข้าวนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของ จังหวัดพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกคือเป็นที่ราบ โดยส่วนใหญ่ทำนานะครับ นี่ครับ โรงสีไฟ โรงรับซื้อข้าวก็จะเป็น ขนาดใหญ่มากครับในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเพราะว่า ล้อมรอบด้วยพื้นที่ทำนา นี่ครับ สองข้างทางก็มีขาย ของนะครับของฝากร้านอาหาร ก็จำได้ว่ามีน้ำตาลขายข้างทาง น้ำตาลสดขาย นี่นะครับ ที่ว่าการอำเภอวัดโบสถ์ครับ หลังจากนั้นเราก็ขี่เข้ามาชุมชนแล้วครับ เขตชุมชนแล้วนะครับ อ๋อซ้ายไปพรหมพิรามได้ด้วยนะครับ จากแพร่154กิโลลำปาง220เนี่ยครับตัวอำเภอวัดโบสถ์ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน วัดโบสถ์นะครับ ซ้ายนี่ไปพรหมพิราม นี่สะพานข้ามแม่น้ำแควน้อย ขวาไปชาติการนะครับอ๋อทางแยกไปชาติการ ไปเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนได้ด้วย ไปนครไทยได้นะครับ มีต้นตาลด้วยครับ อำเภอวัดโบสถ์เนี่ยมันจะเหมือนแถว ภาคกลางแถวเพชรบุรีแต่ต้นตาลไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็มี น้ำตาลขายมี ลอนตาลจาวตาลขายนะครับ ซุ้มข้างหน้านี่นะครับ ช่วงนี้ก็มีแต่น้ำตาลนะครับ เนี่ยต้นตาล ซุ้มข้างทางเนี่ยนะครับ ขายของฝากเป็นพวกน้ำตาลลอนตาล สำหรับอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกก็จบคลิปแค่นี้นะครับ